เรื่อง คิดต่างทำต่าง ไม่ซ้ำใคร เพราะคิดต่างทำต่าง ไม่มีคู่แข่ง เพราะคิดต่างทำต่าง หนึ่งไม่มีสอง เพราะคิดต่างทำต่าง ไม่ย่ำอยู่กับที่ เพราะคิดต่างทำต่าง มีแนวทางเป็นของตัวเอง เพราะคิดต่างทำต่าง ไม่เดินตามรอยใคร เพราะคิดต่างทำต่าง ก้าวสู่ความเป็นผู้นำ เพราะคิดต่างทำต่าง หลุดพ้นไปจากสิ่งเดิมๆ เพราะคิดต่างทำ